นี้ด้วยไหมคะ เป็นเครื่องดื่มน้องใหม่จากคาราบาวแดงนะคะตัวนี้
ครับ
โปรโมทอย่างดีเลย
ชื่อว่าคันโซคูณสองขวดสีทองบำรุงตับเหมาะสำหรับคนดื่มหนักพักผ่อนน้อยกินของทอดของมันเป็นประจำมีส่วนผสมจาก
ฟ้า ของเจ้
ตับไก่ขมิ้นชันและกลูโคโลเลคโทนที่ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย
กินแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
เออถ้าถ้าถ้างั้นพวกเราไม่ได้กินเหล้าจะเอาไปทำไม
ตัวนี้
เออ
อืม
เราไม่ได้กินเหล้ามันมีอะไรขับออกแล้ว
อะไรนะคะ ไม่ได้กินเหล้าแต่พักผ่อนน้อยคุณพี่ดูแลช้า
เออพักผ่อนวุฒ
อ๋อ
ดึกดึกดื่นดื่น
สว่าง
ใช่ค่ะ ตัวนี้พักผ่อนน้อยถ้าคุณพี่ดื่มแล้วนะคะ
แปดโมงทุกวัน
หน้าตาจะสดใสนะคะ
แก้อะไรได้บ้างนี่
อันนี้นะคะเป็นดื่มแล้ว
แก้
แก้ได้หมด
แก้แห้งก็ได้
แก้แห้งก็ได้
แก้แฮง
แก้เงียนได้ไหม
ดื่ม
แก้ได้หมด
แก้เงี้ยน
โอ้ย
ยกเว้น
แก้เงี้ยนโอ้ย
ไอ้บ้าไม่ใช่
แก้แก้ได้หมดยกเว้นแก้ผ้าพี่
แก้ได้หมดยกเว้นแก้เงียน
แก้ผ้า
อันนี้นะคะคุณพี่
แก้ได้หมดยกเว้นแก้ผ้า
นี่เขาเล่นคืนเห็นไหม
มันไม่มี
แก้ได้
มัน
เขาเล่นคืนแล้วโดนแล้วพี่โดนแล้ว
หมดค่ะ
มันไม่มีผ้าแก้แก้เราทุกวันนี้มีแต่กางเกง
เดี๋ยว
ขวดละสิบห้าบาทค่ะคุณพี่ตัวนี้ดื่มปุ๊บหล่อปั๊บเลย
เดี๋ยว ชิมก่อนได้ไหมอ่ะ
อ่า
เอาแค่นี้แหละว่างั้นเอาแค่นี้แหละ
ได้ค่ะ
เนี่ยให้ชิมอู้
เปิดขวดเรียก เปิดขวดร้องอ้าเลยพี่สดชื่น
ชิมเลยค่ะ
ยังยังวะ
มีพลังจริงๆนะเนี่ย
ดื่มแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ้าเลยพี่
ยังไงบ้างคะ
ดื่มแล้วเสียเงินนะ
อู้
อร่อยไหมคะ
เป็นจะเอาไปโฆษณาสปอน
เข้ม
มันเริ่มมีอารมณ์เลยอ่ะ
เซอร์ครับ
เฮ้ยคึกเลยอ่ะ
มันไม่ใช่
เริ่มมี
โอ้ย
ยา
อารมณ์
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ยา
ไม่แปลกเลยที่อยู่ในสายในสายบันเทิงมาสุดยอด
มันเป็นเครื่องดื่มบำรุงตับเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพใช
อ๋อบำรุงตับ บำรุงใจได้ไหม
่
ได้
ได้ค่ะ
นับดูด้วยนะระวัง
ได้ใช่ไหม
พี่
ระวังไม่ค้างโอนนะ
พี่ เริ่มมีอารมณ์เริ่มมีตังค์จ่ายหรือยัง
เห็นไหม เห็นไหม ดื่มปุ๊บหล่อปั๊บหล่อไหมสาว
โอ
เออกินก่อน
แดง้
ย
เว้ย
พี่เขาหล่อไหมโอ้
หล่อมากเลยพี่
เออ
โอ
โหแบบ
้
บ่ใครย่องเลย
โอ้โห
หล่อมากเลยอ่ะ
ไปเปิดไปส้มเนี่ยนะ
หลอกขายของด้วยซ้ำไป
หลอกขายของ
นี่ไปกลมก
หกขวด
นี่น่ะ
มาสามนี่
คุณพี่
หกขวด
พิเศษ
เสีย
หกขวด
หกขวด
จำเสียคนที่ไม่ได้เลย
ร้อย
หกขวดร้อย
เสียไปจนคนจ้าก็รอไล่หมดพดหรอก
เอออร่อยดีว่ะ
อร่อยนะ
สำหรับคนหล่อขวดละสิบห้า
หกขวดเท่าไหร่นะ
เสียเงินได้บาทเสียเงินได้บาท
ขวดละสิบห้าหกขวดร้อย
เอาเอาอุ้ย
เสียเงินเศร้า
หกขวดเก้าสิบบาทค่ะ
เฮ้ย
คุณพี่จ่ายไปแล้วยี่สิบอ๋อ
พี่พี่พี่จะจ่ายเก้าสิบหรือจะจ่ายร้อย จ่ายเก้าสิบหรือจ่ายร้อย
แต่เก้าสิบเหรอเนาะ
จ่ายร้อย
แต่ว่าคนสวยขายสิแหละเห็นไหมถ้าคนสวยขายหกขวด คนไม่สวยขายไงหกขวดเก้าสิบคนสวยขายหกขวดร้อยไปเลยค่ะ
อ่า
แล้วมันก็หกขวดเก้าสิบอยู่
ต่อไปว่ามาเสียเงินแล้ว
ว่ามันที่หกพิมพ์มดเนี่ยมันที่
แล้ว
ขวดขวดนี้นิ่มดีว่ะ
หกพิมพ์ มันจะแตก
เยอะ
โอ้ย ไม่ใช่นะ เฮ้ย อย่างวะ
เนียนมากเลย
โอ้โอ้โอ้ไปสั้นไปสั้น
เนียนมากเลย
เฮ้ย มันเริ่มมีอารมณ์แล้วนะกินไปแล้วอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่พี่เขาจ่ายไปแล้วขวด
เฮ้ยอร่อยดีมากเลยอ่ะ
ก็
นะ
ต้องดูต้องดู
เดี๋ยวต้องให้เขา
ส้มไอเม็ดส้มอ่ะ
อันนี้นะเขียนสิบให้เอาไหม
พี่คะ
แล้วพี่เขาเหรียญห้าคืนเรา
ใช่ใช่
อันนี้แบงค์ยี่สิบพี่จ่ายไปหนูคืน
ได้แล้วพี่
หาอะไรพูด
แล้วพี่จ่ายแบงค์ร้อยหกสิบ
อ่า จ้ะ
ตามคนนั้นไว้จะดีแล้วก็บอก
หกหกขวดเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
เอาก็สามคนก็แบ่งกันคนละสิบบาทไปวะ
โอ้ยไม่เอาหนูเอาไม่ได้หนูรับไปดิ
ไม่เอาค่ะ เอาไม่ได้ เอากับพี่เขาให้หนูอีกห้าบาทนะ เพราะว่าหนูทอนให้พี่เขาแล้วรอบแรกอ่ะ
โอเคค่ะ
บาท
ขอ
เสียเงินบ่ลงตัวกันละมัน
ขอกระดาษหน่อย
เป็นแนวใด
เขียนให้เลยทั้งนั้นน่ะ
โอ้ยพนักงานเขียนให้ไม่ได้ ถ้าพนักงานเขียนให้คือตกงานเลยค่ะคุณพี่
พนักงานเขียนก็ไม่ได้ไอเราเขียนไม่เป็นจบปหก
นี่
เลขไก่มา
นี่ค่ะคุณพี่
เอา
กติกาการ
กติกา
ร่วมสนุกลุ้นของรางวัลลุ้นมอเตอร์ไซค์กับ
แล้วนี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทองคำได้เหมือนกัน ฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามินบี
เดี๋ยว นี่ เอ๊ะ
สิบสอง ชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์ ฝาคันโซคูณสองเขียนคำว่าตับชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์พับใส่ฝาบีบฝาล็อกกระดาษหย่อนที่กล่องรับของชิงโชคได้เลยนะคะถ้าสาว บอแดงไม่เข้ามานะคะ ไม่เจอสาวบอแดงคุณพี่ส่งได้ที่ ร้านถูกดีมีมาตรฐานทุกสาขาทั่วประเทศ ซี เจ Supermarket ทุกสาขาทั่วประเทศหรือร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ
อะไรวะทำมันเขียนไม่ได้จริงเนี่ย
ที่มีกล่องรับฝาชิงโชคส่งได้เลยนะคะ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ช่องผมต้องเข้าแล้ว
ติดตามการประกาศผลได้ที่ผ่านทางช่องไทยรัฐทีวี รายการตลอดข่าว เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะคุณพี่จ๋า
โอ้อยู่ตลอดข่าวตัวนี้
ใช่
ใช่ค่
สมพ่อ
แล้วค่
ะ
อะไรแม่ผมก็เลยเดี๋ยวตลอด
ะ
ฝากสินค้าในเครือด้วยนะคะ
ไปนั่
พี่ไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องยกนิ้วตาดีเด็ดนะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะ
ผมนัวด้วย
แล้วก็อ่าผงซักฟอกแชมป์นะคะ แล้วก็ล่าสุดเลยค่ะ เบียร์คาราบาวแดงของเรา
ใช่เบียร์ออกมาแล้วนะคะคุณพี่ได้
หาหน้าที่ไม่เอา
อาร์ตถ่ายว่าจะส้นบุรี